ขณะนี้ถึงหัวหินแล้ว โรงแรมอยู่ซอยหัวหิน 94
เข้าใจครับ
โรงแรมที่พักซอยหัวหิน 94 ตอนนี้อยู่หัวหิน 64
เอางี้ว่าเดี๋ยวให้รถ
ซอยหัวหิน 64
แล้วพี่มาเอาเองใช่ปะล่ะ
ตอนนี้ 9 โมงกว่าถึงหัวหินแล้ว อ้าว กำลังไปโรงแรมที่พักครับ
มันให้ผมยืมตังค์
โรงแรมที่พักอยู่ซอยหัวหิน 94
เข้าใจปะ
อันนี้ซอยหัวหินเท่าไหร่ ตอนนี้
มันมาวันนั้นก็ไปวันนั้นเลย เข้าใจปะ เพราะว่ามันแช่มันนานเพราะมันไม่ใช่บ้านผม
ซอยเท่าไหร่
เข้าใจปะ แต่คันนั้นมันแช่ได้อะ แต่มันต้องมาไว้ที่บ้านผม เข้าใจปะ
รอยัลพาวิลเลียนเด้ เห็นบ่
มี
บ่
แต่ว่า
เต็ม
แต่ว่ามันอยู่ไกล
โอ้ มันอยู่ไกล
มันอยู่ไกล
มีศาลออกหมายจับผมเลย
เล่นเลยตัวนี้นะ
อ้าว ถึงแล้วหัวหิน หัวหิน 9 โมง 14 นาที นี่หัวหิน 74/2 นี่ ถนนเพชรเกษม เทศบาลเมืองหัวหิน นี่ ห้องพักอยู่ซอย 94 ตอนนี้ซอยเท่าไหร่ล่ะ นี่ 78 กำลังซอย 78
โทรหาผมมาแหละ เบอร์ผมโดยตรงเลย
กำลังซอย 78 นี่ 80 แล้ว
อ๋อ ได้ ได้ ได้ครับ
โอ้ย เหลืออีกสองสามซอยเด้ สิฮอดแล้วเด้ นั่นมั้ง โรงแรมแนมเห็นอยู่นะ นี่ 84 ละ ซอย 84 วิลล่ามาร์เก็ต ซานเปาโล นี่บ่ อันนี้บ่ หัวหินแกรนด์ หัวหินแกรนด์แต่ 88 ซอย 88 เกือบขึ้นสะพานมั้ง หม่องสะพานข้ามอันนั้นไปคักๆ หัวหินวิทยาลัย โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย มาร์เก็ตวิลเลจ กรุณาใช้สะพานลอย มาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน หัวหิน หัวหิน จั่งใดจั่งหัวหิน คันหัวดินนี่แตกแท้ล่ะ หัวหินคะแนนมันบ่แตก